เราจะเห็นได้ว่าวิธีการที่เขาทำให้ตำรวจพบศพอะมันเกิดขึ้นทุกวัน วันหนึ่งหนึ่งคน วันหนึ่งหนึ่งคน ทั้งหมดเจ็ดวัน เจ็ดวันเจ็ดคนแปลว่าฆาตกรเนี่ยต้องวางแผนมาดีมาก เลยอยากแอบคุยในมุมของฆาตกรหน่อยว่าด็อกเตอร์ดูแล้วแบบฆาตกรเป็นคนยังไง เพราะว่าเขาวางแผนเหมือนแบบฆาตกรนำอยู่ ฆาตกรวางเบาะแสไว้ให้ตำรวจ
นำอยู่หนึ่งเก้าเอาจริงนะมันเตรียมตัวมาเป็นปีเพราะว่าศพที่เป็นคนติดยาอันนั้นก็มันตั้งปีหนึ่งแล้ว
อืม อ่าใช่ ใช่ใช่
จะบอกว่าคนที่มีความหมกมุ่นอยู่กับอะไรบางอย่างตั้งใจทุ่มเทอะไรบางอย่างเนี่ยเวลามันกลายเป็นฆาตกรอ่ะมันมักจะมีความผิดปกติทางจิตอยู่เสมอหลังจากที่เราดูเรื่องนี้เท่าที่จำได้นะเพราะเดี๋ยวต้องไปดูอีกรอบนึงเรื่องนี้มันมีการทำตัวเป็นศาลเตี้ยจะชำระบาปไอ้คนบาปจะต้องถูกลงโทษ
อืม
ทำตัวเป็นพระเจ้าคนที่คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ทำแบบนั้นได้อะก็มีแต่คนสติไม่ดีซึ่งโรคนี้มันก็เข้าเงื่อนไขที่เรามักเจอค่อนข้างบ่อยในคดีอาชญากรรมสำหรับผู้ที่มีความผิดปกติทางด้านจิตหรือใช้ยาเสพติดมากๆก็คือโรคสคิโซฟรีเนียหรือโรคจิตเภทนั่นเอง